ครับตอนนี้มา ถึงที่อำเภอปากชมนะครับ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้คือแม่น้ำโขง อันนี้ฮัก ฮักปากชมนะครับ ที่เห็นข้างหน้านั้นก็คือแม่น้ำโขง และเห็นฝั่งนู้นก็คือประเทศลาวนะครับ อันนี้ถนนเลียบแม่น้ำโขงฝั่งไทยนะครับอำเภอปากชม นะครับ สุดท้าย ที่ปากชม นะครับ สุดท้ายที่ปากชม อันนี้เป็นเอ่อ เทเลส ยื่นออกไป นะครับ เกือบติดแม่น้ำโขง เห็นกระแสน้ำขุ่นนะครับเห็นไหมครับ นี่คือแม่น้ำโขงอันนี้ สุดท้ายที่ปากชม นะครับ ไม่มีคนนะครับ ก็ไม่เคยมานะครับ ไม่เคยมา ก็มาครั้งแรก ไม่ได้คิดว่าจะมานะครับ จะธุระก็ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ธุระก็ไม่ใช่ บรรยากาศรอบๆนะครับ ก็ศาลาพักนะครับ นักท่องเที่ยวนะครับ ไปลาว ก็คงฝนเริ่มตกเป็นเม็ดแล้วนะครับ ในทางเดิน ริมแม่น้ำโขงนะครับ ฝนเริ่มตกแล้วนะครับเป็นเม็ดเม็ด ก็มีเวลานะครับ ก็เดิน ชมบรรยากาศริมฝั่งโขงนะครับ ซึ่งก็หาชมได้ยากพอสมควรนะครับ เพราะ ที่นี่ก็คือจังหวัดเลย ที่ติดแม่น้ำโขง นครพนมมุกดาหาร แล้วก็อีกหลายจังหวัดทางภาคอีสานที่เลียบแม่น้ำโขงนะครับ อันนี้เป็นจังหวัดหนึ่ง ที่เลียบแม่น้ำโขง อันนี้ก็คือบันได ที่จะลงไป สัมผัสกับแม่น้ำโขงนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ใต้ต้นจามจุรีใหญ่นะครับ หรือต้นฉำฉา ขึ้นอยู่ริมตลิ่ง ฝั่งไทยนะครับ ริมแม่น้ำโขง